ไอดีเทล
บีบีบีสองตัวกำลังไปเอ้ยเอสองตัวกำลังไปช่วย เออชิบหายละ
ไม่เป็นไรไอเชี่ยยุ tower ไอสัตว์ tower tower
ก็เฮียละโอ้โหมึงนี่รีบออกกันจังเลยวะไอ้ห่า
เพื่อนนี่หว่า
One enemy remaining.
ก็อยู่นั่นอยู่ drop
ร้อยสิบเจ็ดร้อยสิบเจ็ด
อยู่ drop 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 drop
โอ้โหซะ
Defenders win.
ป่ามีด